แล้วก็ขอให้การขับเคลื่อนนะครับซึ่งทางศบคมท.จะขับเคลื่อนสบกจังหวัดแล้วก็สบกกทมให้มีกลไกถึงระดับของตำบลเลย ถ่ายทอดอำนาจนี้ถึงตำบลนะครับเพราะตอนนี้เรามีองค์การบริหารส่วนตำบลอยู่เกือบทุกที่มีความเข้มแข็งที่เราบอกว่าเราเห็นภาพชัดของท่านอสม.ก็อยู่ในระดับของหมู่บ้านซะด้วยซ้ำอยู่ในระดับของบ้านซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นความเข้มแข็งนี้ไม่ใช่แค่อยู่ที่จังหวัดผ่องถ่ายไปแค่อำเภอพอไม่ใช่ครับต้องผ่องถ่ายไปถึงตำบลหมู่บ้านและก็บ้านเลย นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นมานะครับ ในลักษณะของโครงข่ายเฝ้าระวังที่เรียกว่ารังผึ้งอย่างนี้นะครับเราจะแบ่งเป็นเซลล์ไปเล็กๆนะครับให้ทุกคนได้ดูแลซึ่งกันและกัน และที่สำคัญก็คือต้องมีชุดตรวจกำกับดูแลสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงทั้งหลายนะครับเร่งค้นหาจับกุมบุคคลที่มั่วสุมผิดกฎหมายท่านรู้เบาะแสที่ไหนนะครับใครที่เล่นพนันใครที่มั่วสุมกันทั้งหลาย โทรไปที่191หรืออะไรทั้งหลายที่เบอร์ที่ท่านคุ้นเคยเนี่ยแหละครับแจ้งได้เลยนะครับที่เราจะได้ช่วยกันนะครับและที่สำคัญครับ ในสไลด์สุดท้ายนี้ที่ผมจะกล่าวกราบเรียนนะครับก็คือว่า กรณีบุคคลที่ทราบว่าตนเองเคยไปเดินทางไปในพื้นที่ที่มีการติดเชื้อ ขอให้กักกันตนเองและหลีกเลี่ยงการสัมผัสคนอื่นเป็นระยะเวลา14วัน เมื่อวานนี้ท่าน รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกูล เดินทางเข้าไปในพื้นที่ที่มีการติดเชื้อและไปอยู่ใกล้กับ ข้าราชการที่จังหวัดสมุทรสาครที่ว่า วันนี้ผมเห็นภาพท่านคือ video conference เข้ามาที่กระทรวงสาธารณสุขเมื่อเช้านี้ 7:30 น.ประชุมกันแต่เช้า ท่านอยู่ที่บ้านแล้วครับ work from home เราต้องทำอย่างนี้กันทุกๆคนนะครับถ้าเรารู้ว่ามีความเสี่ยงแล้วก็ต้องไปถ้ามีอาการผิดปกติไปที่โรงพยาบาลขอรับการสวอปได้เลยถ้าท่านมีประวัติชัดเจนนะครับ ส่วน เรื่องของ7วัน ข้างหน้านี้ทางสบก.ศบค.ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนดำเนินการตามประเด็นเน้นย้ำทุกอย่างอย่างเข้มข้น นะครับที่จะออกจากทางจังหวัด ขอทุกท่านร่วมมือกันนะครับเราจะใช้เวลานี้นับไปอีก7วัน ช่วงของเทศกาลปีใหม่จากเดิมท่านเคยได้ยินนะครับว่า7วันอันตราย ที่เรานับจำนวนของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นง่วงแล้วขับเมาแล้วขับอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่มา7วันนี้ก็ยังเป็นความสำคัญ นอกจากเรื่องของอุบัติเหตุแล้วเรื่องของการติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 นี้ก็ยังมีความสำคัญ เหมือนกัน เรายังคงใช้มาตรการนี้ก่อน เพื่อรอดูอีก7วัน